และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ขณะนำเครื่องขึ้นและลง
สวัสดีค่ะอยู่ในช่อง YouTube หนูนาพาไปดูนะคะ ตอนนี้หนูนาก็ได้เวลาจะเดินทางกลับทางกรุงเทพมหานครและทางทิศอีสานแล้วเด้อค่ะ นี่กระเป๋าของหนูนามีสองใบนะคะ นี่นะคะ สีม่วงน่ารักมากนะคะ เล็กๆนะคะ แล้วก็เป้เครื่องสำอางของใช้ส่วนตัวแค่นี้เองนะคะน่ารักน่ารักนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเข้าไปเช็คอินกันเนาะ เข้าที่ประตูที่ สองกับประตูที่สามนะคะ เช็คอินกันตรงนี้นะคะ อันนี้ผู้คนอยู่ข้างนอกเยอะมากๆไม่รู้เขามาทำอะไรกัน มีแต่พี่น้องมุสลิมเขาจะเดินทางไปที่ไหนสักอย่างนะคะ วันนี้วันที่สิบสองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้าหนูนาเดินทาง มาจากมาเลเซียวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะแล้วก็มาทำงานอยู่หาดใหญ่เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงที่พี่น้อง จากประเทศเพื่อนบ้านมาเที่ยวเยอะนะคะหนูนาก็เลยถือโอกาส ถือโอกาสทำงานก่อนนะคะแล้วก็ได้เวลาที่เราจะกลับกันแล้ว เราจะกลับบ้านกันแล้วค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะที่ยังเป็นกำลังใจให้กับ YouTube สายลุงพล คนสุดท้ายที่จะได้ไปเหยียบจำปาดงเด้อค่ะ <laughs> เที่ยวบินนี้บินเวลา เกือบเจ็ดนาฬิกาแล้วก็ถึงดอนเมืองประมาณเก้านาฬิกายี่สิบนาทีนะคะ เอาเอาเอาขอให้หนูนาเดินทางปลอดภัยในเด้อค่ะขอให้ท้องฟ้าเปิดนะคะ อย่ามีเมฆฝนเด้อพี่น้องเด้อ อ้าวออกมาแล้วนะคะสัมภาระของหนูนานะคะ ตรงนี้เป็นที่ขายตั๋วเนาะ ตรงนี้ก็เดินไปข้างหน้านะคะ ตรวจบัตรผู้โดยสารเช็คอิน ช่องที่หนึ่งถึงสิบห้า และช่องที่สิบหกถึงสามสิบก็มีสองทางนะคะหนึ่งถึงสิบห้าที่นี่ แล้วก็หกถึง สามสิบอ่าอยู่ท้ายๆเนาะ หนูนาจะไปสายการบินนกแอร์ดอนเมือง เจ็ดโมงยี่สิบห้านะคะ ไปต่อนะคะเดินทางไปต่อนกแอร์ นกแอร์เช็คอินที่ไหนเนาะ ช่องหนึ่งถึงสิบห้า ไทยสมาสมาย บางกอกแอร์เวย์ไทยไลออน อ๋อตู้บอกว่านกแอร์ที่นี่ด้วยนะคะ มีสี่สายการบินไทยสมายบางกอกแอร์เวย์ไทยไลออนแอร์และนกแอร์นะคะเช็คอินที่นี่ สิบหกถึงสามสิบก็จะเป็นสกูตเวียด เจ็ตแอนด์แอร์เอเชีย ดอท คอม นะคะ อ่ะเราไปช่องนี้เลยนี่นะคะใช่แล้วผู้คนเยอะๆนี่นะคะ ตืดตืด ทางเข้า ช่องที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ และสิบห้านะคะนาเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กระเป๋าสองใบรวมกันก็ไม่ถึงเจ็ดกิโล เจ้าหน้าที่แนะนำให้หิ้วขึ้นเครื่องบินนะคะ หิ้วขึ้นเครื่องบินด้วยกันอะไรเรามาเสี่ยงโชคกัน รับลุ้นโชคกว่าเจ็ดล้านบาท โอ้หย่อนไปแล้วเรียบร้อยนะคะ มนทิรัตน์พรวาปีขอให้ได้รถเก๋งขับเด้อค่ะ หลบทางให้เพื่อนได้ลงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปข้างนอก ออกมาจาก เช็คอินแล้วเราก็จะขึ้นชั้นสองนะคะ ย้อนกลับมาทางนี้ ผู้โดยสารขาออก ผู้โดยสารขาออกอยู่ทางไหนทางนี้นะคะ อืม เดินกลับมานิดเดียวนะคะ ก็จะมีบันไดเลื่อนเนาะ สวัสดีค่ะ นี่ เขาน้อยของเรา มา กลับบ้านกันลูก อึ๊บ ถ้าเช็คอินทางนี้ก็ขึ้นทางนี้นะคะ ใกล้ แต่ถ้าเช็คอิน เช็คอิน อ่า ช่องสิบหกถึงสามสิบก็ขึ้นอีกทางหนึ่งนะคะ แล้วก็เดินเข้ามาทางนี้ นี่ ขออนุญาต stop คลิปไว้ก่อนนะคะ ผ่านมาแล้วนะคะของหนูนะ ทีนี้เราก็มาเช็คดูตั๋วนะคะ ว่าเราจะไปที่ประตูไหนประตูหกนะคะ เที่ยวบินดีดีศูนย์เจ็ดหนึ่งนะ ทางออกขึ้นเครื่องหนึ่งถึงสาม ทางออกขึ้นเครื่องสี่ ทางออกขึ้นเครื่องห้า ทางออกขึ้นเครื่องหกนะคะ โซนนี้นะคะ ทางออกขึ้นเครื่องหกเนาะ หรือเกตหกนั่นเอง ได้ที่นั่งแล้วเราก็จะชาร์จแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแต่งหน้าเพิ่มอีกนิดหน่อย เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะ ไปขึ้นเครื่อง นะคะ ที่ประตูหก ตอนนี้อยู่ประมาณประตูห้า
กรุณาปิดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ขณะนำเครื่องขึ้นและลง เนื่องจากสัญญาณอาจมีผลกระทบต่อระบบสื่อสารและระบบนำร่องเข็มขัดดับลง กรุณาเก็บสัมภาระไว้ในที่เก็บของเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้าของท่าน รัดเข็มขัดที่นั่ง ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในระดับตรง ปรับที่พักแขนลง เก็บโต๊ะ เปิดม่านหน้าต่าง และงดใช้ห้องน้ำขณะนำเครื่องขึ้นและลง เที่ยวบินนี้เป็นเที่ยวบินงดสูบบุหรี่ กรุณางดสูบบุหรี่
On board flight heading seven one with aircraft type Boeing seven three seven eight hundred for for Don International Airport.
สีฟ้าคือทะเลนะคะ สีขาวคือ ก้อนเมฆค่ะ
And now we are climbing to altitude thirty-six thousand feet or ten point
ก้อนเมฆอยู่ข้างบน ทะเลนะคะ
nine kilometers above the sea level. The weather is partly cloudy sky. We are at to land at destination is uh, fifteen minutes past nine. The weather condition is partly cloudy sky, temperature twenty-seven degrees Celsius or eighteen degrees Fahrenheit. I hope you enjoy the flight. Thank you for flying with Air.